สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง Story Trip นะครับแฟนเพจด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับร้านนวดกับงานบริการของ เมืองลาวปากเซ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้อง วี พี นะครับเข้าไปรับฟัง
หาเพื่อนก่อน
วิทยากรบรรยายให้ฟังก่อนนะครับ ส่วนผมก็
<laughs> ไปไหนไม่รู้
ยังไม่ได้เข้าห้อง หาไม่เจอ กลุ่ม
อ๋อ ใช่ไหม
เอาน้ำเพิ่มมาค่ะ
ที่มารถตู้อะครับ
ใช่
เอาเหรอ
รถตู้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ไหม จะมี
เปิดเข้าไปผิดห้องครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อห้องนี้อ๋อห้องนี้ค่ะ
กลุ่มเราอยู่นี้ห้องนี้ วี พีสอง
อ๋อใช่ครับ
กำลังรับฟังการบรรยาย
อยากครับ
นั่งตรงหน้าเลยค่ะท่านประธาน
ให้ความรู้
ฮะ
ก่อนที่บรรยายจะ
ตัวนี้ได้ไหม
ก่อนที่บรรยายจะให้ทดลองสเปรย์น้ำมันงูเนาะจะขอแนะนำอีกบริการหนึ่งของเรา นั่นก็คือบริการตรวจสุขภาพฟรีนั่นเองนะคะ เราจะมีอาจารย์หมอมาจากโรงพยาบาลทิเบตวันนี้อาจารย์หมอของเราว่างอยู่เนาะอาจารย์หมอของเราจะจับดูชีพจรนะคะแล้วก็ดูบนฝ่ามือของเราเพราะว่าฝ่ามือของเราประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นม้ามตับไตหัวใจและกระดูกสันหลังนั่นเองเนาะเจ้าเนาะอ่าและที่สำคัญอาจารย์หมอของเราก็จะดูสีหน้าสีตาแล้วก็สีลิ้นเพราะว่าลิ้นบ่งบอกถึงพยาธิที่เราเป็นนั่นเองเนาะเจ้าเนาะอ่ามีท่านไหนสนใจอยากจะตรวจสุขภาพไหมคะ อ่าถ้ามียกมือขึ้นให้ทราบเลยนะคะ มีไหมคะ อ่าไม่ซีสนใจไหม
ฟรีไหมคะ
ตรวจฟรีค่ะ ตอนนี้เราตรวจฟรี แต่ถ้าตรวจเจอแล้วอยากจะรักษากับอาจารย์หมอของเราก็สามารถรักษาได้ ถ้าไม่อยากรักษาก็ไม่เป็นไรขึ้นกับการตัดสินใจของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญใช้เวลาไม่นานนั่นเองค่ะแม่ซีตรวจเนาะ
แล้วแล้วไอ้ที่ยาฉีดมันมันมันนานไหมมันออกอาการ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ตัวนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอ
ให้แม่ชีมานั่งหน้าเลยที่ว่าไม่ต้องฉีด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ซีอย่ามาด้านหน้าค่ะค่ะ
เดี๋ยวเชิญเชิญนั่งนี่เลยว่าจะให้หมอตรวจ ที่เราเราจะได้
เดี๋ยวจะให้หมอตรวจแล้วก็อย่ามาด้านหน้า
อาจารย์หนูต้องลองยา
ลุกลุก
อ่า
อาจารย์
อ่าก่อนที่อาจารย์หมอของเราเข้ามานะคะ หนูจะให้อ่าพนักงานของเราเข้ามาทดลองสเปรย์ให้กับทุกท่านนั่นเองนะเจ้าเนาะที่มีอาการปวดเมื่อยตรงไหนก็สามารถลองได้เต็มที่เลยนะคะ
ไปไปจะดีติดพาถามฟังเขาอยู่กับ
นี่ข้อเท้านี่
อร่อยนะ ถ้าเรากดได้กินแล้วก็
น้องสาวไปดูพี่สาวใกล้ๆหน่อย
นั่งเลย
ท่านไหนจะลองน้ำมันงูไหมคะท่านไหนปวดเมื่อยไหมคะเดี๋ยวหนูจะลองน้ำมันงูให้ค่ะปวดเมื่อยตรงไหนไหมคะ
สามารถทดลองได้เลย
เดี๋ยวเราจะลองข้อเท้า
ปวดตรงไหนคะ
ตรงนี้จ้าถ้าเกิดว่าเป็นที่ อาจารย์มีตรงไหนที่ปวดไหมคะเดี๋ยวจะจะให้พนักงานผู้ชายเข้ามาทดลองให้ ถ้ามีปวดตรงไหนเดี๋ยวสามารถทดลองได้เพราะเรามีพนักงานผู้ชายอยู่นะคะให้ทดลองได้ค่ะ
ไม่รอแล้ว นี่ไงรอเลย
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ปวดไหม
ตัวนี้จะเป็นครีมบัวหิมะนะคะ ปวดเมื่อยตรงไหนไหมคะเดี๋ยวหนูนวด
ใจตัวนี้ชีพจรก็เลยว่ามันจะติ้นผิดปกตินะ ติ้นผิดปกติ อ่าอันนี้คือเกี่ยวกับอ่าโรคโรครูมาตอยด์แล้วทำให้หัวใจมีปัญหา อ่าก็คือว่ามีอาการแบบที่ว่าเป็นโรคหัวใจเลย กล้ามเนื้อหัวใจจะไม่แข็งแรง เอออันนี้คือเออทำไมถึงเป็นโรครูมาตอยด์ก็คือว่าเป็นโรครูมาตอยด์อยู่ที่หมอจีนจะเรียกว่าอะไรก็คือมีความชื้นเยอะ อยู่ในร่างกายมีความชื้น อ่าความชื้นสะสมเยอะแล้วอ่าก็คืออยู่ที่ข้อกระดูกอ่าแล้วอยู่ที่หัวใจก็ได้อยู่ในร่างกายแล้วก็ทำให้เส้นเลือดอุดตันนี่ เดี๋ยวนี้นะอ่าโรคที่กินยาสมุนไพรจีนบ้างนะที่นี่มียาจีนที่ดีนะกินขับความชื้นรักษาโรครูมาตอยด์แล้วก็ต้องความรักษาหัวใจด้วย สุขภาพจะรู้สึกว่าดีขึ้นเลยนะคือตัวนี้นี่ บวม บวมเปลี่ยนเลือด อุดตันแล้ว อ่าก็คือว่ามันก็จะ
ใช้ได้นานเจ็ดถึงแปดเดือนเลยนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำมันงูสามร้อยค่ะ
ปวด อ่าถ้าไม่อุดตันก็จะไม่ปวด ถ้าไม่ข้อมันจะเปลี่ยนรูปทรง
ฉีดแค่แค่สองหยดนะคะ
อยู่ที่หมอจีนจะเรียกว่า มีความชื้นเยอะ
แต่ว่าเราปวดมากก็ใส่สามหยดนะคะ
โรคลมเข้าข้อโรคความชื้นนะครับ
เป็นตะคริวนิ้วเราก็สามารถใช้ได้
ต้องขับความชื้นออกอ่าทำให้ถึง
เราเก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมคะน้ำมันงูหรือไว้ข้างนอก
อะไรคะ
น้ำมันงูเราสามารถเอาไว้ข้างนอกหรือในตู้เย็น
อ๋อเก็บไว้อุณหภูมิปกติเลยค่ะเก็บเก็บไว้ข้างนอกได้แต่ถ้าเป็นบัวหิมะ
ครับ คือ เลือดมันไปไม่ได้
แนะนำค่ะ
นักฟุตบอล
คือเกิดอาการอุดตันแล้วเลือด
อยู่ดีเตะบอลบวม
ใช่ค่ะ
ไปไม่ได้ก็เรียกว่าเหน็บชา
นักฟุตบอลนี่หนูขอแนะนำว่ายิ่งเตะ
ใช่ครับ แล้วความดันโลหิตนะ
ไปเลยค่ะเพราะว่าเราเตะมาใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นแบบว่า
ความดันโลหิตผิดปกติก็คือว่าอะไร ทำไมถึงความดันโลหิตผิดปกติ
อ่าเท้าบวมอะไรเงี้ยปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ฉีดได้ค่ะตัวนี้ฉีดแล้วก็จะมันจะหายนะคะ
ก็คือเลือดไหลเวียนไม่ได้นี่ ดูเล็บเล็บก็เปลี่ยนสี สีดำหมด ทำไมถึงสีดำ
ถ้าใช้ต่อเนื่องยิ่งยิ่งยิ่งหายค่ะ
ทำไมถึงสีดำหมดก็คือว่าหมอจะถามก่อน อ่า
น้ำมันงูก็พกพาสะดวกสบายค่ะ
แล้วตับตรวจได้ตรวจตรวจแล้วตับไหม
ถ้ามีเด็กๆที่บ้านค่ะ
เคยตรวจแล้วว่าตับมีอ่ามีปัญหาไหม
จะไปรอข้างนอกนะ ไปละ
เออคนที่ตอนนี้ก็
ไปไหนหมดวะ
ชิมชาชิมกาแฟด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
มีบริการนวดด้วยค่ะ
ฮะ อะไรครับ ฮะ กลัว อ้าวไปไหนกันหมดวะ
ชิมชาชิมกาแฟด้านนี้ได้เลยนะคะ ลองชิมก่อน
สมุนไพร ไม่จีนนี่หว่า เบียร์ลาว
หกนี่ไหมในคนละสี่สองร้อยหารหกนั่นแหละ
สองร้อยหารหก
สิบบาท
เดี๋ยวหารให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่าไหร่นะ
สี่สี่สิบห้า
อะไรนะ
สี่หก
สองร้อยสองร้อยหารหก
ถูก
สองร้อยหารหารหก
ใช่
สามสิบสามปัดไปสามสิบสี่
เออของสี่ว่าใครจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าสี่คนใช่ไหม สี่คนคนละสองร้อยตกกระป๋องละสามสิบกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าขายที่ร้านมันขายสี่สิบห้าบาทของใหญ่ ที่ร้านกาแฟนะ สี่สิบห้าบาทใช่ไหมล่ะถ้ากล่องเล็กมัน
มันอ่า ถ้าถ้าเป็นเงินกีบใช่ไหมของเนี้ยจะสิบห้าพันของเนี้ยจะอยู่พัน
เงินไทย
หอบเบียร์ลาวกลับเลยครับ
ว่าง ใต้เบาะเลยแม่เอาวางไว้เข้าใต้เบาะ ไปนั่งมาล่ะไปที่ไหน ไปนั่งหน้าเลยเนี่ยเดี๋ยวไงน้อยไปนั่งหลังนั่งหน้าครับนั่งหน้าได้ครับ
ใส่ข้าวได้ใส่ข้าวได้
ถ้าเราไม่อยู่ก็คือเราวางตามเบาะ คือเขาเขาไม่ให้รวมกันไว้มารอบหนาวเมียมาด้วย
<laughs> โอเค
พี่น้อยทำไหน อ้วนทำไหน
มาเลเซียยินดีต้อนรับนะคะมาเที่ยวประเทศลาวบ่อยๆนะคะ มาหาพวกหนูบ่อยๆนะคะ
ขึ้นรถ
มาเลเซียยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเบียร์เขาไม่ตายกัน
กลับมาใหม่นะครับ